อาหารมาแล้วครับ ไปทานข้าวกัน โอเค let's go มา สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านฮิมดอยกระเจ้า ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ไม่ไกลครับ ประมาณสิบกว่ากิโล มาชมบรรยากาศภายในร้านกันครับ นี่
Wow.
เป็นยังไงล่ะครับ ร่มรื่น น่านั่งมากครับ บรรยากาศดีมาก นี่นะครับ เป็นทางเดินลงไปนะครับ ให้ชมบรรยากาศ ซอฟๆก่อนครับผม นี่นะครับ เป็นบันไดทางลง เดินลงไป ก็จะเจอกับซุ้มอาหารนะครับ มีหลายซุ้มมากเลยครับ ดูบรรยากาศรอบๆกันครับ สุดยอดจริงๆ ร่มรื่น ช็อตเด็ดของที่นี่ก็คือ นี่ นั่งห้อยขาครับผม จะมีโต๊ะมีซุ้มที่เขาจัดไว้สำหรับคนที่อยากนั่ง เอาขาแช่ลงไปในน้ำนะครับ แล้วก็รับประทานอาหารไปด้วย
Wow.